เฮ้อสวัสดีครับพบกับช่องภูแมงโงกสตูดิโอวันนี้เราอยู่กันในหัวข้อเรื่อง 5 อันดับด้วงกว่างที่หาตัวง่ายที่สุดในประเทศไทย ในฤดูนี้เป็นฤดูของด้วงกว่างนะหลายคนอาจจะ ไม่ทราบนะครับว่าด้วงกว่างเนี่ยมันมีหลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์มากในประเทศไทยแต่วันนี้ผมจะคัดมา 5 อันดับที่หาตัวง่ายที่สุดในประเทศไทยที่แต่ละภูมิภาคน่าจะมีเนาะโอเคก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเนาะก็อันดับที่ 5 กันก่อนเลยนะครับผมเราจะไล่เป็น step step ไปเนาะ ด้วงตัวนี้นะครับมีชื่อเรียกว่าด้วงคีมนะครับผมอาศัยอยู่ในป่าบนยอดดอยสูงอาหารของมันก็คือยางไม้นั่นเองนะครับผมอย่างเช่นต้นพฤกษ์นะครับผมต้นสแก ต้นมะข่าแล้วก็ต้นหางนกยูงถือว่าเป็นกวางที่พบเจอได้ง่ายที่สุดในประเทศไทยเหมือนกันนะครับ เจ้าด้วงตัวนี้นะครับก็คือกวางแรดหรือกวางยุโรปนั่นเองนะครับผมแมลงพวกนี้อาศัยอยู่ในดินชอบกินรากไม้นะครับผมเช่นต้นมะกอกป่านะครับผมแล้วชอบอาศัยอยู่ที่ชุ่มชื้นห่างไกลผู้คนก็จะได้เห็นที่ผมไปถ่ายคลิปไว้อยู่นะครับก็จะมีคลิปอยู่นะที่ผมไปถ่ายไว้
กว่างอย่างวะ คิดให้ก็บ่เคยหันสักเตียเกิดมาในชีวิต
ไม่ใช่เนาะ เฮ้ยเจ๊เคยหาในหนึ่งกวางอยู่เว้ย
บ่เคยขุดด้วยเลย
เคยหาไม่เคยหาเดี๋ยวเพิ่งมาคุยกันดีกว่า
ดูครับโอ้ปุดละละกว่าง
ด้วงสุดหล่อตัวนี้มีชื่อเรียกว่ากว่าง3เขาจันทร์หรือสามเขาคอเคซัสเป็นกวางที่ตัวใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปัจจุบันเริ่มหายากแต่ก็จะพบในบางพื้นที่แต่ที่พบได้บ่อยที่สุดก็คือภาคตะวันออกโดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรี เจ้าด้วงตัวนี้มีชื่อเรียกว่ากว่าง5เขาพบได้ในป่าที่ชุ่มชื้นอากาศหนาวอย่างเช่นดอยอุ้มผางร่ม94ที่มีด้วงกว่าง5เขาอยู่เยอะมากเพราะอากาศที่นั่นหนาวทุกวันจะพบแมลงนี้ได้ต้องใช้ไฟล่อมันออกมาตอนกลางคืนเท่านั้น
ยอดมากเลยพอออกมาปุ๊บ นี่ครับสิ่งที่เจอ โห เทปด้วงกว่าง5เขาครับเป็น5เขายาวด้วยแล้วข้างๆเห็นไหมครับ2เขาครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยว นี่ครับ กว่าง5เขาครับ5เขา2ตัวนะครับแป๊บเดียวเองครับคือฝนหยุดแป๊บเดียว
มาถึงอันดับสุดท้ายแล้วนะครับ อันดับสุดท้ายจะเป็นอะไรไม่ได้นะครับ นั่นก็คือกวางชนหรือว่ากวางสองเขานั่นเองนะครับผม กวางสองเขาเนี่ยก็จะมีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับผม แต่ตัวเมียก็จะไม่มีเขา หรือมีชื่อเรียกอีกอย่างว่ากวางอีลุ่มนะครับผม พบได้ในป่าไผ่บงไผ่ซางหรือต้นหนามหรือแม้กระทั่งเสาไฟฟ้า น้องก็จะชอบบินมาเกาะตามแสงไฟนะครับผม เรียกได้ว่าพบเจอบ่อยที่สุดและหาง่ายที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม
แต่งนี่นะ โอ้
เฮ้ยตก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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรท่านผู้ชม
ไม่ลุ่มไม่ลุ่มไม่ลุ่ม
เฮ้ยอันหยองนะอุ้ย อะไรได้มีไงอันหยองว่าจะกะ
ไม่ลุ่มไม่ลุ่มไม่ลุ่ม
ต้องหน่อยตาห้ากับบดีเหรอ
อันนี้
ไหนไหนไหนโอ้อุ้ยไม่ลุ่มตัวย่อยเฮ้ยท่านผู้ชมเราเจอแล้ว
เข้าไปว่าได้อะ
นี่ท่านผู้ชมออกไปทางนอกก็ได้ นี่ท่านผู้ชมเราเจอแล้วครับโอ้เราไม่ได้มาหากว่างนะครับแต่เสือกได้กว่างนะครับดู <laughs> อุ้ยเรามาหาอันนี้นะครับแมงงกนะครับเดี๋ยวเราจะเอาแม่ลุ่มไปด้วยนะครับเพราะว่าผมจะเอาไปไว้เพาะด้วยเนาะ
โอเค คลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบอยากให้ผมจัดอันดับกว่างอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม โอเค วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเมงงกด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ